ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาทาง YouTube ของยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ มาเคียนหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้อ่อนๆเอามาจากอีสานค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มสิซุปหน่อไม้ สู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวยายจิ๋มเคียนให้มันแล้วก่อนค่ะ เคี่ยนแล้วยายจิ๋มก็สิเอาไปต้มน้ำมันออกจากสองน้ำก่อนค่ะพี่น้องให้มันจืดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้น้ำสองแล้วค่ะพี่น้องคะ ขั่วงาใส่มันจังหอมพี่น้องยายจิ๋มก็สิใส่เทิงงาเทิง ข้าวคั่วค่ะพี่น้องคะ เตรียมหอมแดงค่ะพี่น้องปอกหอมแดงแล้วยายจิ๋มก็สิเอาไปล้างค่ะ ก็สิมีผัก สะระแหน่กับไอ้ใบไผ่ค่ะพี่น้องคะแนวยายจิ๋มสิใส่มื้อนี้ค่ะ ปั่นน้ำยานางข้นๆพี่น้อง ยายจิ๋มปั่นน้ำยานางค่ะ ใส่หม้อตั้งไฟพี่น้องใส่ตะไคร้ลงไปนำค่ะ เนี่ยเฮาก็สิปรุงจักหน่อยซะก่อนค่ะ พอมันเดือดแล้วก็สิใส่ผักอีตู่ค่ะพี่น้องแล้วเฮาก็จั่งสิเอามาซุปค่ะ อ่าใส่พริกป่นลงไปค่ะพี่น้อง ตามด้วยข้าวคั่ว นี่ค่ะ ข้าวคั่วแล้วก็ตามด้วยงาค่ะ งาคั่วแล้วก็ยายจิ๋มมาตำค่ะพี่น้อง แล้วก็จั่งสิ ตามด้วยผักค่ะแล้วปรุงแหน่เล็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะใส่น้ำปลาแดกไปจักหน่อยก็ชูรสค่ะ ซิมเบิงว่าแซ่บละบ่รสปากเฮาเนี่ยล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ยแซ่บแล้วยายจิ๋มก็สิตักใส่จานค่ะพี่น้องค่ะไปไปแซ่บๆนำกันค่ะ ซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้องใส่งาค่ะแซ่บแซ่บหอมกะหอมค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็แท่งเนาะ มา มื้อนี้ยายจิ๋มซุปหน่อไม้ พุ่นนะพี่น้อง ใส่งานำหอมหอมนี่พี่น้องแนวขาดบ่ได้ หมากไอ้ผักไอ้ ลิ้นฟ้าพี่น้องผักลิ้นฟ้าเฮ้ย อ่ะนี่จิ๋มเอาขึ้นมาไว้นี่ พุ่นนะ ผักลิ้นฟ้าพี่น้อง เฮ้ย พุ่นนะ ยายจิ๋มเผา เผาผักลิ้นฟ้าพี่น้องคะ ไว้นี่ซะ ข้าวเหนียว พุ่นนะเต็มติ๊บเลยพี่น้องมามามา มาแซ่บๆน้ำกันค่ะ ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ ข้าวไหม้พี่น้องหอม อืม อืม เข้ากันดีค่ะ บักลิ้นฟ้าก็ซุปหน่อไม้ ผักอะไรยัง อืม พริกหวานพี่น้อง อืม แซ่บ หน่อไม้อ่อนๆนวลดีแฮง อืม อืมใบมะกอก อืม อ้าว มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ย่างแซ่บเลยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้อง ไปอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บก็เข้าไปเบิ่งแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้องของจริงของแท้ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ